สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มบิวกิ้น พุฒิพงศ์ที่เวลานี้ยืนหนึ่งเป็นตัวตึงเรื่องความปัง งานเข้ารัวๆ ชนิดกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลย โดยเฉพาะงานพรีเซนเตอร์ที่พุ่งใส่เจ้าตัวแบบจุกๆ ล่าสุดคว้าพรีเซนเตอร์แบรนด์น้ำดื่มอันดับหนึ่งอย่างน้ำดื่มสิงห์ไปครอง โดยน้ำดื่มสิงห์น้ำดื่มสะอาดที่มีมาตรฐานการผลิตด้วยเทคโนโลยีการกรองอัจฉริยะ Smart Micro Filter เอกลักษณ์เฉพาะของน้ำดื่มสิงห์ที่ไม่ใช่แค่น้ำใสสะอาด แต่ยังเก็บคุณค่าจากแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ถือฤกษ์ดีจัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ สิงห์ Drinking Water X New Generation ณ ลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน วันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในงานคลาคล่ำไปด้วยบรรยากาศบรรดาแฟนคลับของหนุ่มบิวกิ้นทุกเจน ที่พร้อมมาส่งกำลังใจให้พรีเซนเตอร์คนใหม่ของน้ำดื่มสิงห์ บิวกิ้น พุฒิพงศ์โดยไม่หวั่นแม้อากาศจะร้อนอบอ้าว เรียกว่าอากาศที่ร้อนไม่เคยทำให้กังวล และเมื่อหนุ่มบิวกิ้นปรากฏตัวต่อหน้าฝูงชน
ก็ผมว่าตอนนี้เราอยากได้เขาเรียกนะฮะให้สมกับน้ำดื่มอันดับหนึ่งนะครับเราก็มองหาคนรุ่นใหม่นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งนะครับก็ตัวเลือกที่ขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนที่กี้บอกไม่มีใครฮะก็นึกออกแค่บิวกิ้น
โอ้ขอบคุณมาก
นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็จะมีเป็นโฆษณานะครับในโทรทัศน์กับออนไลน์นะครับซึ่งบิวกิ้นก็จะมาเล่าเรื่องว่าเหตุผลทำไมถึงเลือกน้ำสิงห์นะครับมันจะมีในเหตุผลต่างๆว่าทำไมถึงเป็นน้ำดื่มที่ใช่ของบิวกิ้นนะครับอันนี้บิวกิ้นก็จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะฮะในในสไตล์ที่เป็นบิวกิ้นนะครับอันแรกก่อนผมว่าน้ำดื่มสิงห์เนี่ยจริงๆก็เป็นน้ำดื่มที่มีมานานนะฮะถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ของน้ำดื่มเนี่ยที่เป็นระดับต้นๆเนี่ยเราก็มีมาก่อน แต่ว่าความเป็นสิงห์นะฮะก็คือว่าต่อให้เรามีมานานเนี่ยเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าฮะปรับภาพลักษณ์ปรับอะไรให้ใหม่ตลอดเวลานะครับเราก็เลยเลือกพรีเซนเตอร์นะครับที่มีภาพลักษณ์นะครับสำหรับอะไรฮะคนรุ่นใหม่ในวันนี้ก็คือถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการที่เลือกบิวกิ้นเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าฮะในข้อความเดิมที่เราอยากสื่อสารถึงลูกค้าเนี่ยจะมีคนมาดูมากขึ้นนะครับเพราะว่าพอเห็นบิวกิ้นแล้วเนี่ยก็อยากจะดูหนังจนจบก็จริงปีนี้เราคาดว่าตลาดเนี่ยน่าจะเติบโตประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดรวมของน้ำแต่น้ำดื่มสิงห์เนี่ยเราวางไว้ที่ สิบห้า เป็นอย่างต่ำนะครับคือเราต้องการที่จะโตมากกว่าตลาดนะครับ
ก็ดีใจนะครับ ดีใจมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วน้ำดื่มสิงห์ก็เป็นเหมือนแบรนด์ที่อยู่กับคนไทยมานานอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบหลายๆ generation มากๆอะไรเงี้ยแล้วพอในวันนี้ที่ที่อ่าพอมาอยู่ในเรียกว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ได้ได้เป็นตัวแทนของ generation นี้ที่เข้ามาเชื่อมอ่าแบรนด์น้ำดื่มกับคนใน generation ก็รู้สึกดีใจก็ ขอบคุณพี่แนทแล้วก็ขอบคุณพี่เต้ขอบคุณทุกๆคนที่เหมือนกับว่าเชื่อใจให้มาเหมือนกับว่าอยู่ในครอบครัวสิงห์ครับ ก็จริงๆตลอดทั้งปีก็มีเยอะเลยนะครับพี่แนทแบบว่าหลายๆอย่างทั้งเรื่องของจริงๆผมชื่นชอบเรื่อง
อืม
sustainability development ของทางสิงห์อยู่แล้วด้วยก็คิดว่าอยากมีโปรเจกต์ร่วมกันด้วยเลยครับแล้วก็แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างมากเลยครับ ก็จริงๆสนุกสนานนะผมว่าสิงห์คำว่าครอบครัวสิงห์มันคือคือครอบครัวจริงๆอะไรเงี้ยหมายความว่าพี่ๆทุกๆคนจากสิงห์ก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีแล้วก็เหมือนกับว่าดูแลกัน
อือฮึ
มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ดีใจที่ที่ได้มามานำเสนอสิงห์ซึ่งเป็นสินค้าคุณภาพแล้วก็อยู่กับทุกคนมา
อือฮึ
ในทุก generation เลยครับก็คุณภาพไหมครับ <laughs> คุณภาพแล้วก็ generation ใหม่ครับหมายถึงว่าผมว่าอย่างที่บอกทุก generation ก็คงรวมถึง generation ในยุคนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า relate หลายๆอย่างรวมถึงที่ครอบครัวหรือหลายๆคนรอบตัวก็ตัวผมเองก็ดื่มสิงห์อยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับใคร ดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับดื่มน้ำสิงห์นะครับน้ำคุณภาพมีแร่ธาตุแล้วก็ <laughs> ผ่าน micro filter นะครับ